สวัสดีครับผม ภาวินตื่น7 โมงเช้า เช้าวันเสาร์ ตื่น7 โมงปลุกพ่อกับแม่ ตื่นมาคึกเลยอ่ะ เล่นเลยอ่ะฮะตื่นมาคึกเลย2-3 วันนี้ภาวินดีมากเลยนอนยาว กินนมรอบเดียวเองก่อนนอน ตาไปดูอะไรมา กินนมรอบเดียวก่อนนอน ปกติจะตื่นมากินตอนกลางดึก เดี๋ยวนี้กินก่อนนอนแล้วก็นอนยาวเลย มีเมื่อคืนนี้ตี 2สะดุ้งขึ้นมาหิวน้ำ ให้กินน้ำแล้วก็นอนต่อ รักรักจริงๆ รักจริงๆ กินนมเยอะก็ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมตอนประมาณเที่ยงคืน แล้วก็นอนยาวสบาย ตาไปโดนอะไรมาวะ ไอ้กินน้ำน้ำปะน้ำปะเออน้ำน้ำน้ำไอ้กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยคอแห้ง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 ไอ้กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยคอแห้ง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 อ่ะน้ำหมดอ่ะน้ำหมดน้ำหมดน้ำหมดช่วยด้วยช่วยด้วยน้ำหมดไอ้น้ำหมด หมดป่ะหมดป่ะเดี๋ยวนิดนึงอ่ะต้องยกหน่อยต้องยกหน่อยอ่ะอือหืออือหืออือหืออ่ามีนี่ไงนี่ไงเอาอีกป่ะ ปิดแล้วเหรอ พอแล้วเหรอโอเค กินน้ำกินน้ำตอนเช้านิดหน่อย โอเค ล้างปากปากเหม็นตื่นมาคึกเลยดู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 โอ้โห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 แรงแรงแล้วแรงไปไหนครับผม นอนดีแต่มีแบบว่าสะดุ้งละเมอบ้างอะไรบ้าง แต่ก็คือหลับต่อไม่ได้ตื่น ใช้ได้ เมื่อวานตอนเย็นกินข้าวต้มด้วยแหละ ก็เลยอิ่มมั้ง ก็เลยอิ่มมั้ง ก็เลยกินนมไปประมาณ 10 ออนซ์ตอน2 ทุ่มหลับ2 ทุ่มหลับใช่ไหมพาวินหลับ ไหนให้บอกบอกนอนได้นอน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 ทำไงนอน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 ทำไงให้นอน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 ให้นอนหน่อยนอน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 หน่อยนอนหน่อยนอนนอนยังไงนอน จับให้บอกบอกนอนหน่อย คึกจริงๆ ตอนนอนก็ต้องเอามาคลอเคลียร์ แต่เวลานอนจริงๆก็ไม่มีหรอก เอาออกหมดแหละ เต็มเตียง ตอนเช้ามา
นั่น นั่น
ตอนเช้ามาค่อยเล่น ไหนภาวิน ภาวินพูดคำนี้ดิ คิดถึง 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 พูดสิ คิดถึง คิดถึง ภาวินคิดถึง
บ้า
คิดถึง พูดดิ คิดถึงอะ คิดถึงอะ พูดดิ เมื่อวานนี้บางทีอารมณ์ดีเขาก็จะพูดตามทุกคำเลยนะ ช่วงเนี้ยระวังคำพูด ให้พูดคำหยาบ เดี๋ยวลูกพูดตาม พูดตามทุกคำเลยช่วงนี้ นี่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  มาแล้ว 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 เมียวเมียว มาแล้ว เมียวเมียว
แม่แม่
เหมียวเหมียว มาแล้ว เหมียวเหมียว ค่ะ เมียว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  มาแล้ว เมียวเมียวเมียว จุ๊บจุ๊บ รถมาแล้ว รถ police มาแล้ว police เฮ้ย police มาแล้ว police มาแล้ว police มา police จอด จอดก่อน จอดก่อน police จอดก่อน ไอ้ยา ทำอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไร
ปะปิ ปะปิน
ปีนไหนอ่ะ ให้ปีนเหรอ ปีนแล้วเหรอ ป๊าป๊านอนอยู่อะลูก เอาอะไรครับ ตื่น 7 โมง เห็นป่ะนะ เห็นป่ะ เอาเข้ามาข้างในดิ เข้ามาข้างใน ทีต้องเอาออกไปข้างนอก เวลาตอนคืนนอนแล้วหัวชอบชน ของเล่นเยอะ อ่ะ ดึง ดึงหน่อย ดึง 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 อึ๊บ เอ๊ะ อ่ะ ดึงอีก ดึงอีก อ่ะ เก่ง เก่ง อ่ะ ดึง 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 เอ๊ะ เอ๊ะ เก่ง หาอะไรเล่นเรื่อยเปื่อย
เบ้ เบ้
ทำไม อะไรอะ เบื่อแล้วเหรอ เอ๊ะ โอ๊ย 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 ออกกำลังกายตอนเช้า โอ๊ย เดี๋ยวหน้าโขก อื้อหื โอ้โห ทั้งกระโดดทั้งอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง โอ้พลังงานเยอะพลังงานเยอะ เนี่ยตื่น7 โมงเนี่ยแล้วก็นอนประมาณนี้11 โมง11 โมงครึ่งไม่เกินเที่ยง นอนกลางวัน ลูกนอนแม่ก็นอนด้วยหมดแรง พลังเยอะจริงๆนั่นไงครับ เอาอะไร เอาอะไรให้หม่าม้าทำอะไรให้หม่าม้าทำอะไรให้หม่าม้าทำอะไร ให้หม่าม้าทำอะไร ให้หม่าม้าทำอะไรเอามือหม่าม้าไปทำอะไร จะออกจะปีนเหรอจะปีนเหรอ อย่าเพิ่งปีนอย่าเพิ่ง หม่าม้าถ่ายอันนี้อยู่หม่าม้าถ่ายอันนี้อยู่เอามาดูนี้ดีกว่าดูดิมีตัวอะไรมั่งไหนดูดิมีตัวอะไรมั่ง ไหนดูดิไหนพาวินดูดิมีตัวอะไรมั่ง มีตัวอะไรมั่งอ่ะไหนดูดิ พาวินดูดิมีตัวอะไรมั่ง พาวินดู มีตัวอะไรมั่งเนี่ยไหนดูดิ มีตัวอะไรมั่งไหนชี้ดิ ฮะมีตัวอะไรมั่งอ่ะ ไหนอ่ะมีตัวไหนอ่ะไหนเลออนร้องไงเลออนร้องไง ร้องไงเลออน เลออนร้องไง เร็ว ร้องไงไหนขู่ไงขู่ไงเลออนร้องไง ไหนเลออนร้องไงอ่ะ ไหน tiger tiger ร้องไง tiger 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 โอ้โหร้องงั้นเลยเหรอโอ้โหน่ากลัวสุดๆ อันนั้น tiger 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 ร้องไง tiger ร้องไง เสือเสือร้องไง tiger ร้องไง อะ lion อะ lion ไหนสิงโตร้องไง lion สิงโตร้องไง ร้องไง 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 ร้องไงฮะวันนี้เสียงน้อยเหรอ ตอนเช้าเสียงไม่มา ตอนคืนเสียงดี นึกอะไรอยู่นึกอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ครับ คิดอะไรอยู่ลูก คิดอะไรอยู่หมาน้อย หมาน้อยวิน เราลงไปเล่นข้างล่างไหมไป
Leon.
เลออนเนาะพูดชัดเลยเลออน ใช่เลออน อันไหน kamel ล่ะ kamel มีไหมมี kamel อยู่ตัวหนึ่ง kamel
Amen.
โอ้ยเก่งอะชี้ถูกด้วยนะตัวแดงๆอันไหน apa apa
Apa.
อ๋อ apa อันไหน krokodil krokodil อยู่ข้างล่างเลยอยู่ข้างล่างเลยมีตัวเดียว krokodil เออจระเข้อันไหน fisk fisk fiska fiska อยู่ข้างล่าง fiska เยอะแยะเลยอ่าใช่ ปลาปลา อันไหนอ่ะ fågel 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 กับ kyckling เหมือนกันเลย Fågel อยู่ไหน ใช่ Fågel ดูไม่ออกเลยเป็นนกหรือไก่ Lejon เดี๋ยวก่อน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ Flodhäst อยู่ไหน Flodhäst Flodhäst ไหนดูดิ Flodhäst อยู่ไหน Flodhäst อยู่ไหน เจอแล้วนั่นไง flodhäst ใช่ ฮิปโปโป flodhäst ไหน orm orm อยู่ล่างสุดเลย orm งูอยู่ไหน orm งูอยู่ไหนงู ไม่ใช่ ไม่ใช่มู งู orm นี่อยู่ข้างล่างเดี๋ยวกันข้างล่างมีอีก ไหน orm Orm พาวินตัวเดียวเลยลูก Orm ลืมแล้วเหรอ ไหน orm เร็ว ใช่ ไม่ใช่กระดีนลูก Orm อันไหน get แพะอยู่ไหน get get แพะอยู่ไหน แม่อยู่ไหน get get อยู่ไหน อยู่ตรงหน้าเลย เออ เก่ง เก่งอ่าฮะครบละ ครบละ ครบยังวะ ครบแล้วเนาะ Lejon เนี่ย lejon เม่นหมามาไม่รู้จัก จำชื่อไม่ได้ เก่ง ขนาดตัวประหลาดประหลาดมันชี้ได้เลยนะ คันเลยผิวแห้งเลยเนี่ย ทาครีมเช้าเย็นนะเนี่ย Träd träd นั่นน่ะ träd ต้นไม้ลูก träd ไหน ชี้ตรงไหน มองไม่เห็น Orm ไหน orm เนี่ย orm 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 มีไหนไหน elefant elefant มีหลายตัว ใช่ elefant มีหางยาวใช่ไหม มีหูมีตาหางยาว หางยาวเอาหางยาวเอาอยู่ให้อยู่ให้ เอาโอ้ยเช้ามาไออะไรเยอะแยะ มีหูมีตา ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างูสองเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างา มีหูมีตา อะไรอันนี้อะไร อันนี้อะไร หางยาว โอ้เยอะแยะเยอะแยะตุ๊กตาเยอะแยะข้างล่างก็มีอีกเพียบ ทั้งหมาทั้งเสือ ทั้งลิง อะไรก็ไม่รู้มากมาย เป็นสวนสัตว์แล้วนะที่บ้านเนี่ย จะดีนะไม่ใช่อะไรป้าวินพูดอะไรไม่รู้อะ หมอ ไปละมาม่าจะปิดวิดีโอแล้วป้าวิน เห็นให้ดูก่อน จุ๊บจุ๊บอะไรจุ๊บอะไรฮะ จุ๊บอะไร flodhäst เหรอใช่ flodhäst เปล่า นะตัวสีแดงใช่ flodhäst เปล่า เอาป้าวินให้ดูมาม่าปิดวิดีโอละนานละ อ่ะ bye bye ครับ Hej då ครับไหน hej då ไง hej då สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับทำไง สวัสดีครับสวัสดีครับทำไงลืมแล้วเปล่า สวัสดีครับทำไง เขินเขินเขินโอ้ยเขินนอนนอน <laughs> เต็ม จะนอนได้กี่เดือนในเตียงเนี่ยฮะ เต็มแล้วเนี่ย ให้นอนถ้าให้นอนคนเดียวนะบนเตียงนะ บนเตียงปกตินะนู่นเลื้อยแบบว่า รอบ360องศา แต่นอนเตียงนี้ดีหน่อยมันล็อกที่ ดิ้นดิ้นก็อยู่แต่ในนี้แหละไม่ไปไหน
ดิ
ดิ้นนะ
ดิ
ถ้านอนเตียงกับพ่อกับแม่เนี่ยโอ้โห หัวไปหางหางไปหัว กินที่สุดๆอ่ะ ภาวินน่ะนอนกินที่สุดๆหมาน้อย ให้นอนส่วนตัวเนี่ยแต่อันนี้ก็แคบแล้วอ่ะ เวลานอนเขาก็ชอบจะล่นๆลงมา เหลือตรงหัวไว้เลยเยอะๆ แต่ก็นอนได้อยู่ เห็นบางคนก็นอนจนถึง3 ขวบ ดูซิภาวินจะนอนถึงกี่ขวบนี่ตอนนี้ก็ ขวบครึ่งแล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่ อะไรลูกอะไรอะไรเอ้ยอะไรเอ้ย เอ้ยปวดหัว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  เหม็นอื้ออื้ออ่ะภาวินอื้ออื้อป่ะเนี่ยแน่แน่เลยแน่แน่เลยเนี่ยเหม็น อื้อแต่เช้าเลยเหรอ ภาวินอี้อี้ป่ะไหนมามาดูดิ ขอเช็คหน่อยนะครับรู้สึกว่ามีกลิ่นโชยมา เราต้องเช็คของก่อน ทำการเช็คของก่อนว่าใช่ของจริงหรือของปลอม <laughs> ไปละบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม